ว9/2564 ข้อตกลง PA ขอมีและขอเลื่อนวิทยฐานะนะครับ สำหรับว9/2564 หรือว่าว PA นะครับสิ่งที่ท่านต้องดำเนินการเราจะแยกออกเป็น2ส่วนนะครับในส่วนที่1ก็คือครูทุกคนเนี่ยต้องทำนะครับในส่วนที่2ก็คือครูที่จะขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะสิ่งที่ครูต้องทำไม่ว่าอยากที่จะขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะหรือไม่ก็ตามสิ่งที่ต้องทำก็คือข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement หรือว่า PA นะครับข้อตกลงนี้จะใช้เป็น 1. ใช้เป็นคุณสมบัติในการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะ 2. ใช้เพื่อดำรงหรือคงไว้วิทยาฐานะตามมาตรา 55 และ 3 นะครับใช้เป็นองค์ประกอบในการเลื่อนเงินเดือนนะครับสำหรับท่านที่พอใจในวิทยาฐานะที่ท่านดำรงอยู่ไม่อยากมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นท่านก็ต้องทำในส่วนที่1นะครับในส่วนที่2ก็ไม่จำเป็นต้องสนใจนะฮะแต่สำหรับท่านที่ต้องการที่จะขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะท่านก็ต้องทำข้อตกลงหรือว่า PA ก็คือในส่วนที่1ไปตลอดทุกปีจนครบ4ปีแต่สามารถที่จะลดให้เหลือ3ปีได้ถ้าตรงตามคุณสมบัติที่กคศ.กำหนดไว้หลังจากนั้นก็มาทำในส่วนที่2นะครับก็คือผลงานด้านที่1จะต้องมีแผนมีคลิปการสอนคลิปที่มาหรือปัญหาของการจัดการเรียนการสอนนะครับผลงานด้านที่2ผลงานนักเรียนจากการสอนตามแผนและคลิปนะฮะและผลงานด้านที่3ผลงานทางวิชาการเฉพาะคศ4และคศ5นะครับ สิ่งที่ตำแหน่งครูทุกวิทยาฐานะต้องทำทุกปีคือข้อตกลงการพัฒนางานหรือว่า Performance Agreement PA นะครับซึ่งข้อตกลงจะแยกออกเป็น2ส่วนในส่วนที่1คือข้อตกลงในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งและภาระงานตามที่กคศ.กำหนดรวมทั้งผลการปฏิบัติงานด้านการจัดการเรียนรู้ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะครับเดี๋ยวในสไลด์ต่อไปก็จะได้พูดถึงรายละเอียดในด้านที่1นะครับและบวกกับสิ่งที่ตำแหน่งครูทุกวิทยาฐานะต้องทำทุกปีในข้อตกลงในการพัฒนางานในส่วนที่2นะครับก็คือข้อตกลงประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่แสดงให้เห็นถึงถ้ากรณีที่ท่านเป็นครูก็จะต้องแสดงให้เห็นถึงการปรับประยุกต์ถ้าท่านเป็นครูชำนาญการต้องแสดงให้เห็นถึงการแก้ไขปัญหาถ้าท่านเป็นครูชำนาญการพิเศษท่านก็ต้องแสดงให้เห็นถึงการริเริ่มพัฒนาถ้าท่านเป็นครูเชี่ยวชาญท่านก็ต้องแสดงให้เห็นถึงการคิดค้นและปรับเปลี่ยนแต่ถ้าท่านเป็นครูเชี่ยวชาญพิเศษท่านก็ต้องแสดงให้เห็นถึงการสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เสนอต่อผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบในทุกปีงบประมาณโดยเริ่ม 1 ตุลาคม 2564 นะครับ สำหรับรายละเอียดของข้อตกลงในการพัฒนางานในส่วนที่ 1 ก็คือการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู ในลักษณะงานโดยทั่วไป ในสายงานการสอนจะมีลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งพัฒนาตนเองและวิชาชีพ และต้องปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ ในส่วนหน้าที่และความรับผิดชอบ จะต้องมีหน้าที่และความรับผิดชอบหลักในด้านการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน พัฒนาตนเองและวิชาชีพ และรวมถึงปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ ข้อตกลงพัฒนางานในส่วนที่ 1 เรื่องของภาระงานตามที่คคส.กำหนดประกอบด้วยชั่วโมงสอนตามตารางสอน ถ้าเป็นปฐมวัยก็ไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ถ้าเป็นประถมศึกษาก็ไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มัธยมศึกษาไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กรณีที่เป็นการศึกษาพิเศษ ถ้าเป็นครูเฉพาะความพิการและศูนย์การศึกษาพิเศษไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่ถ้าเป็นการศึกษาพิเศษที่เป็นศึกษาสงเคราะห์และก็ราชประชานุเคราะห์ก็ไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ 2 ก็คืองานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 3 งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น ต่อมาคือผลการปฏิบัติงานนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 ด้าน ด้านที่ 1 คือด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 คือการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และด้านที่ 3 คือด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ผลการปฏิบัติงาน 1.1 วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวก ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนและทำงานร่วมกัน 1.4 เลือกและใช้เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ 1.6 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี และ 1.7 อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงามนะครับ ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ผลการปฏิบัติงาน 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 2.3 ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ และในด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผลการปฏิบัติงาน 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และ 3.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ ซึ่งในส่วนที่ 1 นั้นจะคล้ายๆกับวท2เหมือนกับการจัดแฟ้ม 13 เล่มนะครับ ต่อมานะครับก็คือข้อตกลงในการพัฒนางานในส่วนที่ 2 ข้อตกลงประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่จะต้องแสดงให้เห็นถึงกรณีที่ท่านเป็นครูก็ต้องปรับประยุกต์ถ้าเป็นครูชำนาญการก็ต้องแก้ไขปัญหา ครูชำนาญการพิเศษต้องริเริ่มพัฒนา ครูเชี่ยวชาญต้องคิดค้นและปรับเปลี่ยน ครูเชี่ยวชาญพิเศษต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ รายละเอียดของในส่วนที่ 2 นะครับ กรณีที่เป็นครูปรับประยุกต์ Apply and Adapt ต้องสามารถปรับประยุกต์ในการจัดการเรียนรู้ และปฏิบัติงานจนปรากฏผลลัพธ์กับผู้เรียนได้ตามมาตรฐานตำแหน่ง และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่วนกรณีที่เป็นครูชำนาญการ แก้ไขปัญหา Solve the problem ต้องสามารถจัดการแก้ไขปัญหาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน และปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ กรณีครูชำนาญการพิเศษต้องริเริ่มพัฒนา Originate and Improve ต้องสามารถริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนจนปรากฏผลเชิงประจักษ์และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ กรณีถ้าเป็นครูเชี่ยวชาญต้องคิดค้นและปรับเปลี่ยน Invent and Transform ต้องสามารถคิดค้นพัฒนานวัตกรรม และปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ จนทำให้คุณภาพผู้เรียนสูงขึ้น และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นแบบอย่างที่ดี และให้คำปรึกษาผู้อื่น ส่วนครูเชี่ยวชาญพิเศษต้องสร้างการเปลี่ยนแปลง Create and Impact ต้องสามารถคิดค้น พัฒนานวัตกรรม เผยแพร่ และขยายผลจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นแบบอย่างที่ดี ให้คำปรึกษาผู้อื่น และเป็นผู้นำในวิชาชีพได้นะครับ สำหรับข้อตกลงในการพัฒนางานหรือว่า Performance Agreement PA เนี่ยนะครับ ต้องนำในส่วนที่ 1 บวกกับส่วนที่ 2 โดยกคศ.จะกำหนดแบบฟอร์ม คู่มือในการทำข้อตกลงทั้งสองส่วนเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ คราวนี้เรามาดูเคล็ดลับสำหรับผู้ที่จะขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์การทำข้อตกลงในการพัฒนางานหรือว่า PA นะครับ ตรงนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าเราจะขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะหรือไม่ก็ตามเนี่ยเราก็ต้องใช้เป็นคุณสมบัติในการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะ แล้วก็ต้องใช้เพื่อดำรงแล้วก็คงวิทยาฐานะไว้ตามมาตรา 55 แล้วก็ใช้เป็นองค์ประกอบในการเลื่อนเงินเดือนด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะต้องแสดงให้เห็นถึงตามตำแหน่งวิทยาฐานะปัจจุบัน ก็คือถ้าท่านเป็นครูท่านก็ต้องปรับประยุกต์ ถ้าท่านเป็นครูชำนาญการก็ต้องแก้ไขปัญหา ถ้าท่านเป็นครูชำนาญการพิเศษก็ต้องริเริ่มพัฒนา ถ้าท่านเป็นครูเชี่ยวชาญก็ต้องคิดค้นและปรับเปลี่ยน ถ้าท่านเป็นครูเชี่ยวชาญพิเศษท่านก็สร้างการเปลี่ยนแปลง ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็ได้กล่าวมาแล้วในข้างต้นนะครับ ส่วนถ้ามาดูการวิเคราะห์การขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ในด้านที่ 1 เราต้องส่งผลงานเรื่องของแผนคลิปการสอนคลิปที่มาของปัญหา ส่งผลงานด้านที่ 2 คือผลงานนักเรียน ส่วนผลงานด้านที่ 3 คือผลงานทางวิชาการ อันนี้ก็จะเฉพาะท่านที่จะทำคศ4และคศ5นะครับ ซึ่งต้องแสดงให้เห็นถึงตามตำแหน่งวิทยาฐานะที่ขอมีและขอเลื่อน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านเป็นครูชำนาญการ ท่านต้องการที่จะเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ ท่านก็ต้องริเริ่มพัฒนา ถ้าท่านเป็นครูชำนาญการพิเศษ ต้องการเป็นครูเชี่ยวชาญ ท่านก็ต้องคิดค้นและปรับเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะขอแนะนำว่าให้ท่านวางแผนการดำเนินงานตามมาตรฐานตามตัวชี้วัดของวิทยาฐานะที่ท่านจะขอมีหรือขอเลื่อนไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันท่านเป็นครูชำนาญการพิเศษ ซึ่งตรงนี้นะครับท่านต้องทำข้อตกลงหรือว่า PA เนี่ยในการคงไว้ซึ่งวิทยาฐานะเนี่ยเป็นครูชำนาญการอยู่แล้ว แต่ไหนๆท่านก็จะต้องทำอยู่แล้ว ท่านก็ยกระดับในการดำเนินการต่างๆ ให้เป็นการทำในลักษณะของครูชำนาญการพิเศษไปเลยนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ปัจจุบันสมมุติว่าท่านเป็นครูชำนาญการ ก็คือแก้ไขปัญหาในลักษณะของมาตรฐาน ก็คือสามารถจัดการแก้ไขปัญหาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน และปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ แต่ถ้าท่านจะขอเลื่อนเป็นครูชำนาญการพิเศษ ก็คือริเริ่มพัฒนา ถ้าดูตามมาตรฐานนะครับ ก็คือสามารถริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน จนปรากฏผลเชิงประจักษ์และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ซึ่งถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ปัจจุบันเราเป็นครูชำนาญการ เราสามารถจัดการแก้ไขปัญหาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน แล้วเราก็สามารถที่จะริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ จนเห็นเป็นเชิงประจักษ์เราก็สามารถที่จะขอเลื่อนเป็นครูชำนาญการพิเศษได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับรายละเอียดแล้วก็เคล็ดลับในการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ